สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่กันนะคะ นั่นก็คือช้างแล้วก็หมูนะคะ ช้าง สีเขียวนะคะ นี่เลย อันนี้เราแอบแกะมาดูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่า มันจะทำอะไรได้บ้างกันนะคะ นี่เลย นี่นะคะใน แพ็กเกจที่มันออกมา อ๋อ หมายถึงว่าสินค้าที่มันได้มาก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีช่องใส่ถ่าน มีช่องใส่ถ่าน แล้วก็นี่นะคะ นี่ตัวนี้เราใส่ถ่านไปแล้วนะคะ นี่ใช้ถ่าน AA 3 ก้อนนะคะ แล้วก็มาปิดตรงนี้ นี่นะคะ พี่ช้างเดี๋ยวมาดูกันว่า นี่พี่ช้างจะเต้นยังไง ว้าว เฮ้ยเฮ้ย ว้าว นี่นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย นี่ ว้าว เดี๋ยวเราลองมาแกะหมูกันดีกว่านะคะ ว่าหมูจะร้องยังไงนะคะ นี่เลยหมูของเรา อูดอูดหมูสีชมพู นี่เลย นี่ ว้ายลมพัด นี่เลย นี่เราแกะได้แล้วนะคะ นี่แล้วก็มีเชือกให้มาแบบนี้นะคะ เอาไว้มัด เหมือนตัวช้างนะคะ อันนี้หมู นี่ก็จะมีช่องใส่ถ่านเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านให้พี่หมูกันดีกว่า นี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย จะแกะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนใส่ถ่านเสร็จนะคะ นี่นะคะ อุ้ยขอโทษทีนะคะ หมูกับช้างใส่ถ่านแค่2ก้อนเองนะคะ นี่ เดี๋ยวมาปิดกัน ใช่ไหมเอ่ย อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องปิดแบบนี้ อุ้ย อ๋อ ดันนี่ลงใช่ไหม อุ้ย อุ้ย ใส่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ได้แล้วนะคะ อุ้ย ไหนพี่หมูเป็นยังไง อุ้ย พี่หมูน่ารักจังเลย อ้าว อ๋อขาเขาล็อก เย้ เฮ้ยพี่หมู อ๋อ นี่นะคะ โอเคไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่หมูกับพี่ช้างด้วยบ๊ายบาย